สวัสดีครับกับกายอัพทูมี Channel เดี๋ยววันนี้เราจะพาทุกคนมากินร้านอาหารทะเลซีฟู้ดเนาะถือว่าเป็นร้านเจ้าดังของสุราษฎร์ธานีเลยนะครับ ก็คือเป็นร้าน ป้ายาหอยสดนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันว่าเราสั่งอะไรกินกันบ้าง แล้วก็จะแซ่บแค่ไหนนะจ๊ะนี่ร้านป้ายเขาอยู่นี่เลย แล้วก็ ด้านหลังเราก็จะแบบว่าเขาก็จะขายเอาหอยกองกองเป็นกองขนาดนั้นเลย ให้เราแบบว่าให้เราสั่งแล้วเขาจะทำให้นะฮะเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในร้านจ้ะ แล้วเราก็ได้แล้วนะครับ กับ หอยสดหอยเยอะแยะเลยมากมาย อันนี้เป็นหอยแครงนะฮะเราสั่งมาครึ่งกิโลนะครับ และนี่เป็นหอยหวาน นะฮะนี่เขานึ่งมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วนี่ตัวใหญ่มากแกหอยนางรมเราเอามา2ตัวแบบว่าโอ้ยเดี๋ยวขอแบบว่า เดี๋ยวขอเขี่ยให้ดูนะ แต่ขอเขี่ยให้ดูก่อน นี่ ตัวหอยใหญ่มากดูนี่อุ้ยแบบว่า เจ็บตรงโมโหระทึกนะฮะแล้วเราก็สั่งอันนี้ นี่เขาจะมี เครื่องเคียงมาให้เลยนะฮะน้ำจิ้มแล้วก็อันนี้อะไรนะผัก กระถินเนาะแล้วก็หอมแดงเจียว แล้วก็น้ำพริกเผานะฮะแล้วก็นี่ที่เราสั่งมาอีกก็คือ หมึกนึ่งมะนาวนะจ๊ะจานใหญ่มากนะฮะ แล้วก็เราไม่พอแต่เพียงเท่านี้ปลากระพงจ้ะปลากระพงยอดมะพร้าวอ่อนนะฮะ และใหญ่มากเหมือนกัน แล้วก็ที่นี่นะ ที่นี่เราเอาข้าวอันนี้เราเอาข้าวมากินกับอันนี้แต่บอกเลยว่าที่นี่เขาให้เราตักข้าวฟรีนะครับ ตักข้าวฟรีเขาให้กินข้าวฟรีเลย อยากได้เท่าไหร่ตักเอาเขาจะมีหม้อหุงข้าวไว้ให้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ พวกเครื่องดื่มอ่ะ อย่างเช่นน้ำแข็งพวกนี้เนี่ยพวกนี้ ก็ไปตักเอาบริการตัวเองนะครับ นี่ แล้วก็ ในส่วนนี้ก็คือเวลาเราจะกินอะไรเนี่ย เราก็เดินไปเลือกเอาตรงที่เขาด้านหน้าที่เขามีหอย ที่พาไปอ่ะที่มีหอยกองอยู่นะแล้วก็ไปชี้แล้วก็บอกเขาบอกว่าจะเอาอะไรบ้างนะฮะเขาก็จะเอาครึ่งโลเอาโลหนึ่งก็เขาก็จะแบบว่า จัดการทำมาให้เราแล้วก็มาเสิร์ฟเราแบบนี้เลย แล้วเราก็กินเสร็จปุ๊บแล้วเราก็คิดเงิน แต่เริ่มต้นเราขอ กินก่อนก็แล้วกันว่าเห็นแล้วน้ำลายไหลมากแกนี่เอาอันนี้ นี่นะ เราขอแบบว่า เอาตัวนี้ก่อนกันแล้วกัน <laughs> ตัวใหญ่ ขอมือเลยก็แล้วกันเนาะเพราะกินของพวกนี้นี่คือเขาก็ทอมาให้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะ หูใหญ่โตโมโหระทึก แล้วเราจะกินยังไงอ่ะ นี่นะ แล้วเราก็เอาอันนี้ นะ แล้วก็อันนี้6 6 7 8 9 10เลย นะฮะ แล้วก็อันนี้ นะฮะ เรามาดูกันว่า ตัวนี้จะสามารถเข้าปากเราได้ในคำเดียวเลยไหม ดูนะ นับหนึ่ง นับสองคำเดียวหมดไหมดูนะหนึ่งสองสาม ตัวใหญ่มาก หวาน สดมากเลยอร่อยอ่ะ แล้วเราก็ต้องตามด้วยผักอะไร ผักกระถิน อร่อย นะฮะเดี๋ยวเราตามอันนี้ต่อ ดูนะตัวใหญ่มาก สดไม่สดเรามาดูกันหนึ่งสองสามซุปเอ้ยลวกพอดีเลยแบบว่าไม่สดมากเกินไปนะฮะ อ๋อโอ้ย เลือดพุ่งกระฉูดเลยนะ <laughs> แซ่บ อันนี้หอยหวานนะจ๊ะ หอยหวานหอยหวานนี่ นี่เลย หอยหวาน กินหอยหวานก็คล้ายๆกินหอยโข่งอะนะแต่ดูแบบว่ากินหอยหวานมันจะดูเป็นทะเลและซีฟู้ดแล้วก็จะดูไฮโซกว่านะฮะถ้ากินหอยโข่งมันจะดูแบบบ้านไปนิดนึง อร่อยอ่ะ ปังปุริเย่มากจ้ะ นับหนึ่งนับสองนับสามท่าทางจะแซ่บมากเลยนะฮะพริกเต็มเลย เดี๋ยวนะถ้าเกิดพูดตอนนี้สำลักแน่นอน <coughs> แซ่บรสชาติแบบว่า ไร้คำบรรยายจริงๆอ่ะเรามาตอนนี้ นี่แกดูนี่ หูย เนื้อปลากระพงชิ้นใหญ่มาก เดี๋ยวนะ ร้อนไม่ร้อนทดลองดู เนื้อปลากระพงแบบว่าสดนะแต่บอกเลยว่าร้อน อ่ะอันนี้เราให้ดู นี่คือยอดมะพร้าวอ่อนนะแบบว่าโอ้โหเขาเรียกว่าให้เป็นตอนๆขนาดนี้เลยนะแบบว่า ชิ้นใหญ่มาก เคี้ยวเกือบไม่ได้ชิ้นใหญ่เกิน อร่อยมากเดี๋ยวขอแกล้ง ต้องกินกับข้าวนะถึงจะอร่อยนี่ แบบนี้ นี่นะจ๊ะ ดูนี่นะจ๊ะ นับหนึ่ง นับสอง นับสาม <laughs> อร่อยมาก ร้อน เดี๋ยวขออนุญาตกินก่อนก็แล้วกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศรอบๆร้านก็แล้วกันแล้วค่อยมาว่ากันใหม่อีกทีนะจ๊ะ แล้วนี้ก็เป็นสภาพนะฮะ หอย <laughs> และนี่ก็คือสิ่งที่เหลือไว้ <laughs> เหลือเศษซากเลยนะครับนี่ เพื่อนๆตามมากินกันได้นะครับถ้าเกิดว่าใครได้มาเที่ยวที่สุราษฎร์นะครับลองหาจากในFacebook แฟนเพจเขาพิมพ์หาคำว่าป้ายาหอยสดสุราษฎร์นะฮะเจอแน่นอนหรือไม่ลอง search หาจากใน Google Map ก็ได้นะครับว่าเวลาเรามาที่สุราษฎร์เนี่ย พิมพ์หาคำว่าป้ายาหอยสด ก็จะมาเจอที่นี่เลยปักหมุดแล้วก็ขับรถตามมาที่นี่ได้เลยนะครับราคาไม่แพงแล้วก็รสชาติอร่อยมากนะฮะแล้วก็แซ่บแซ่บอะน้ำจิ้มแบบว่ากินปากบึนกันเลยทีเดียวนะจ๊ะบอกเลยแล้วก็ เอาเป็นว่าเดี๋ยวยังไงก็คอยตามพี่กายไว้ก็แล้วกันนะครับว่าดูว่าพี่กายจะพาไปกินร้านอะไรหรือกินที่ไหน กันอีกนะครับแล้วก็ยังไงฝากช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามช่องกายอัพทูมีไว้ด้วยนะครับเวลาพี่กายพาไปเที่ยวที่ไหนหรือพาไปชิมอะไรใหม่ๆจะได้ไม่พลาดกันส่วนคลิปนี้ต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับกายอัพทูมี Channel นะจ๊ะไปแล้วครับสวัสดีครับ